มาเป็นเพื่อนกับกุ๋งกิ๋งกด subscribe ติดตามช่องกุ๋งกิ๋งกันนะคะ สวัสดีค่ะเพื่อนๆ ขอต้อนรับเข้าสู่รายการวันแสนสนุกของกุ๋งกิ๋ง วันนี้กุ๋งกิ๋งเห็นคุณแม่ทำงานบ้านเหนื่อยมาทั้งวัน กุ๋งกิ๋งช่วยคุณแม่เตรียมอาหารว่างให้น้องต้นกล้าดีกว่า คุณแม่จะได้พัก และน้องต้นกล้าก็จะได้กินอาหารอร่อยฝีมือกุ๋งกิ๋งด้วย ว่าแต่จะทำอะไรดีนะ อืมน้องต้นกล้าชอบกินขนมปัง แต่ที่บ้านเรามีขนมปังหรือเปล่านั้นเนี่ย เอ๊ะ กุ๋งกิ๋งขอไปดูในครัวก่อนนะคะ ถ้าเพื่อนๆมีขนมปังแล้วก็เตรียมรอเอาไว้ได้เลย ฮ่า ดีใจจังเลยค่ะ ในครัวมีขนมปังอยู่พอดีค่ะ ถ้าเรามีขนมปังแล้ว เรามาหาวัตถุดิบอื่นๆที่จะมาทำให้ขนมปังนี้อร่อยขึ้นไปอีก <laughs> วันนี้กุ๋งกิ๋งมีขนมปังตัดขอบ แฮม ชีส ไม้เสียบ ไม้จิ้มฟัน และที่รีดแป้งค่ะ เรามาทำเมนูแสนอร่อยให้น้องต้นกล้ากัน นั่นก็คือแซนด์วิชอมยิ้มแฮมชีส แค่ชื่อก็ฟังดูน่ากินแล้วใช่ไหมล่ะคะ แต่ของจริงน่ากินกว่าอีกนะ เพื่อนๆเตรียมอุปกรณ์ครบแล้ว เรามาทำไปพร้อมๆกันเลย เริ่มจากการนำขนมปังมารีดให้แบนด้วยที่รีดแป้ง ฮึบ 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 จากนั้นวางขนมปังอีกแผ่นบริเวณปลายของขนมปังแผ่นแรกที่เรารีดเสร็จแล้ว พอวางแล้วเพื่อนๆก็รีดต่อให้เป็นแผ่นเดียวกันเลยค่ะ <laughs> ทีนี้เพื่อนๆก็จะได้ขนมปังแผ่นยาวแบบนี้เลย ขั้นตอนต่อไป นำชีสแผ่นวางลงไป ตามด้วยแฮมค่ะ จากนั้นค่อยๆม้วนขนมปังแบบนี้ ม้วนจนสุดแล้วกลัดด้วยไม้จิ้มฟันแล้วพักไว้ก่อนนะคะ ตอนนี้เราได้อมยิ้มแล้ว เดี๋ยวเรามาทำโบน่ารักน่ารักกันนะคะ เริ่มจากหั่นแฮมให้เป็นเส้นๆแบบนี้ค่ะ จากนั้นประกบปลายของแฮมทั้งสองด้านเข้าด้วยกันด้วยไม้เสียบค่ะ พอได้โบแล้วก็นำอมยิ้มที่เราทำไว้มาประกอบกับโบแบบนี้ค่ะ ว้าว น่ากินที่สุดเลยค่ะ แซนด์วิชอมยิ้มแฮมชีสของกุ๋งกิ๋งพร้อมเสิร์ฟแล้ว น่ารัก น่าอร่อยมากๆ น้องต้นกล้าต้องชอบแน่ๆเลย <laughs> ทำไปทำมากุ๋งกิ๋งชักจะหิวซะแล้วสิ <laughs> กุ๋งกิ๋งขอไปอิ่มอร่อยกับน้องต้นกล้าก่อนนะคะ สัปดาห์หน้า กุ๋งกิ๋งจะชวนเพื่อนๆไปทำอะไรสนุกๆอีก พลาดไม่ได้ในรายการ วันแสนสนุกของกุ๋งกิ๋งทางช่องกุ๋งกิ๋งแฮปปี้เวิลด์มาเป็นเพื่อนกันกดติดตามกันนะคะ แล้วพบกันใหม่นะคะสำหรับวันนี้ บ๊ายบายค่ะ กดติดตามช่องของกุ๋งกิ๋งด้วยนะคะ